ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหมงสุบอลทีกำลังติดตามรับชมอยู่นะครับเนาะครับมื้อนี้พามาเบิ่งว่าแม่แซมครับบ้านปลาขาวตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้เบิ่งคอกอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับหนทางอยู่ตีนบ้านเนี่ยนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ มีตะแดงๆครับแม่แชมจัดให้แบบแดงๆเลยครับ เลือดสูงสูงเลยนะครับเนาะ เอาครับพี่น้องมีจักแม่จักตัวครับมื้อเนี่ย
มีแม่ท้องสองแม่กับแม่สาวแม่หนึงแล้วก็แม่ลูกอีกโคมหนึ่ง้ค่ะ
โอ ครับมื้อนี้เสียงกะ เสียงกะสิบ่มีไมค์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผมสั่งไมค์เพิ่นได้เนาะครับเนาะบ่มีไมค์ครับกะฟังแต่เสียงผมไปเนาะเสียงแม่แซมก็สิได้ยินบ่ชัดครับมีกันอยู่สองแม่ม่านเนาะ
แม่นค่ะ
สองแม่ม่านแล้วก็แม่ลูกอีกแล้วก็แม่สาวน้อยอีกตัวนึงอ่ะพี่น้องกะสิพาอะไรเบิ่งแต่ละตนแต่ละตัวนะครับเอาอันดับแรกครับเบิ่งประเภทสีแดงแดงเข้มๆครับนี่
แม่สาว
เอาสีท่าบานท่าไว้บ่แม่แซมเนี่ย
ได้ไปล่างเบิ้งเลยนะคะเด้อสีแดงเข้มเลยค่ะ
โอ้ สีแดงครับเจ็ดเจ็บเม็ดสีมาดีครับ เอาครับข้อมูลนี่ผมกับเบิ้งแล้วนะครับเนาะ ฟังจากปากผมเลยนะครับนะเพราะว่าแม่แซมอาจเว้าสิบ่ได้ยินนะครับเนาะ แม่นี่ครับเป็นลูกของสติงเล่ครับมีใบขอเบิ้งใบนะครับ ลูกสติงเล่ด้วยครับเด้อนี่นี่เอามาแต่ละใบครับนี่ <laughs> นี่พี่น้อง แม่แดงๆนี่ลูกสาวสติงเล่ด้วยครับนี่นี่นี่ลูกสติงเล่บาดนี้แม่นี่ทับไปแล้วด้วยครับเด้อนี่สติงเล่ครับพี่น้องได้ไปไปจดเอฟได้ครับนี่มีใบ ได้ลูกในท้องกันออกเป็นตัวแม่จดเอฟด้วยครับเด้อสติงเล่มาเบิ่งมาทับยังไงครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่นทับตัวนี้ครับนี่วินเชสเตอร์เก้าเก้าเก้าทับเก้าครับนี่ครับงัวนำเข้าจากอเมริกาด้วยครับตัวนี้ครับพุดป๊อดงัวแม่นี่แดงคักแดงพอกระแดงอ่าโอ้ย กำหนดคลอดท่านว่าคมหกขาดิครับนี่ ตรงสือพ่องล่างครับนี่อ่าเอาทับไว้เจ็ดกุมภาพันธ์หกขาครับ กำหนดคลอดนี่ท่านว่าคมหกขาครับ แม่นบ่โอ้พฤศจิกาครับนี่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  โอ้ยมันพฤศจิกาดิครับแม่นี่ทับอยู่สองเทีย นี่พี่น้อง โอ้แดงเข้มอีหลีครับ แม่นี่ก็เป็นงัวบามันมาหลายครับ บางคนจะว่างัว ดูกหมูครับหมูนี่บ่กินหญ้าอยู่วัง สองสามหมื่นเดี๋ยวบ่เห็นดูกสว่างครับ สภาพเล็บพี่น้องบัดนี้สภาพเล็บสวยครับเล็บดีน้ำไตน้ำลางลึงเง่าอาดหลาดดิครับเด้อหน้าตาครับขอบตาดำขอบหูดำครับ ขาตรงหนอกตั้งครับหลังเปเอ็ดเลียดเลยพี่น้องมาเบิ่งบันท้ายครับ นี่ครับบ้านท้ายหน้าหนาครับไม่มกกหาง อ่อนซ่อนกกหางขนาดเลยครับกกหางเปเอ็ดเลียดฝ้อยหาง เหยียบเรียบน้อยนะครับเนาะอืมไฟหางบ่อุรวบปันไดนะครับแต่ว่าสีนี่ เก็บมาเนี่ยนะครับเด้อแม่นี่สีเก็บมาเนี่ย คักขนาดแล้วครับผู้ใดไปนี่ครับไปรุ่นเอาเลยครับลูกตัวที่ลูกตัวใดในท้องครับเนี่ย
ตัวที่สองค่ะ
เป็นลูกตัวที่สองในท้องอ้าวครับแม่นี่ ไม่เยี่ยมลูกตัวที่สองครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่าได้แตลูกแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตัวแรกก็ลูกแม่ ซุ่มมันมีแตลูกแม่ว่าซั่นเด้เจ้าของเจ้าของเพิ่นว่าเด้นี่
ของเก่าเพิ่นว่าค่ะ
ซุ่มซุ่มมันลูกแม่บันท้ายครับบันท้ายนั่นหนาเด้ครับพี่น้อง โอ้สีนี่ผมมักแห้งครับสี แดงจึงคือ สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสามค่ะ
อ่าเขาเอาน้ำเพิ่นมาเพิ่นว่าเลยสี่สามบ่แต่ว่ากับพ่อในวัดได้พี่น้องก็ว่าตามเพิ่นรับประกันทองอยู่เจ็ดเดือน
แม่นค่ะแม่ แม่น
อ้าวครับวันนี้ ทองเจ็ดเดือน เปิดไปราคาหลายไหมครับนี่ เท่าไหร่ราคาครับ
หกหมื่นเจ็ดพันค่ะ
หกหมื่นเจ็ดพันแหม แดงจึงคือ หกหมื่นเจ็ดพันนี่ห้องห้องไว้ซื้อบ่
แม่นค่ะ
ห้องไว้ต่อได้
ต่อได้
ส่วนส่งกะ
ก็คือเก่าเหรอค่ะ
ส่ง ฟรีทั่วภาคอีสานบ่
แม่น
ราคานี้เลยบ่
แม่นค่ะ
เอาพี่น้องราคานี้ด้วยครับเด้อทุกตัวครับต่อจากนี้ไป ส่งฟรีหมดทั่วภาคอีสานครับ พี่น้องซื้องัวจากแม่ซ้ำบ่ต้องแม่ซ้ำบ่ต้องไปกังวลเด้อครับว่าส่งได้ซ้ำใดครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับแล้วบ่มีมัดจำอีก บ่มีมัดจำได้พี่น้องเด้อ อย่าดึงว่าคือส่งให้เลยครับไปเก็บเงินกันอยู่หน้าคอกครับ สะดวกเงินสดเอาเงินสดสะดวกโอนให้โอนให้เลยครับ นี่ครับพี่น้องนมชัดเจน บ่มีติง ครับพี่น้องผู้ใดที่หางัวไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักเด้อครับเด้อ แม่นี่น่าพิจารณาครับหนังหนาซาดีครับ ลูกตกมานี่ไปจดเอฟเลยครับเด้อนี่ครับนี่เอาไปจดเอฟเลยนะครับเนาะนี่ งามแม่นี่เนาะ หกหมื่นเจ็ดพันส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ ต่อรองได้ครับ โตต่อมาแม่สาวน้อยงามๆครับลำโตยาวๆหนังหนาๆน้ำไต้น้ำลางบือเรื่องเย้าอาลาดครับแม่นี่เล็บดีแม่นี่อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับเนาะ นี่ข้อมูลผมเบิ่งมาแล้วครับอายุสิบเอ็ดเดือนเจ้าของเขาเพิ่นว่า เงาครับ บั้นท้ายนี่ โอ้แม่นี่เลือดลอยอายด้วยครับเด้อมาเบิ่งโค่นหางครับบัดนี้ โค่นหางอวบครับขอบตาดำขอบ หูมีดำครับบ่บ่หลายเป็นไดข้อไล่ๆครับ นี่ครับโอ้งามครับแม่นี่พี่น้องตัวต่อไปไปทับเอา เอาเลือดดีๆทับด้วยครับนี่น้ำใต้น้ำล่างบือเรื่องครับเงาอาลาดนมชัดเจนเล็บดี อ่ะแม่นี่ก็สิมีร้อยสามสิบบวกนี่แหละเนาะ แผ่นหลังเปเลียดด้วยครับพุ่นนะพุ่นนะแม่นี่ หลังเป เอเลียดครับแดงพอดีบ่แดงซ้ำเบิ่งบันทายด้วยครับเด้อ โอ้กินกันอยู่บันทายนี่ครับนี่ประเภทเลือดร้อยอายด้วยครับนี่ บันทายอ่ะพูดอ่ะ ไม่ ครับ ลึงเง่าอาหลานโอ้สวยครับแม่นี่ลำตัวงาม ลำตัวสวยมีร้อยสามสิบ ผมว่าก็สิร้อยสามสิบน้อยๆนี่ล่ะ บ่ท่านได้วัดได้พี่น้องกะเอา <laughs> ผมมันน่าสิว่าน่าสิร้อยสามสิบ
อยู่สามสิบอยู่ร้อยสามสิบ
อืม ตัวนี้ก็สิร้อยสี่สิบสามเนาะ
ค่ะ
มันอยู่ควายด้วยครับผมอยู่ทั้งถนน มันเลยเบิ่งขึ้นหน่อยซื้อ อู้แม่นี่ครับราคานี่ครับแม่นี่
สามสิบเจ็ดค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันแม่
แม่
แม่นี่แม่ สุดยอดเลยครับลำโตหนังหนาครับ สามหมื่นเจ็ดพัน พันอยู่หมองอื่นบ่แม่นแม่แซมนี่ก็เปิดซี่เพิ่นแล้วนี่ <laughs> อันนี้แม่แซมเปิดสามหมื่นเจ็ดพันครับ ให้พี่น้องเกษตรกรเขาเอาไปเลี้ยงครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักนะครับเด้อดีมัดครับอายุสิบเอ็ดเดือน นี่ครับ ตัวนี้ก็รับประกันท้องกันอยู่เจ็ดเดือนครับ วินเชสเตอร์ครับในท้องไปรุ่นเอาออกมาเป็นตัวแม่ พี่น้องจัดเลย กำไรนี่โอ้แปดแสนถึงต้นนี่ แม่แม่ลูกคมนี่ขันเป็นตัวแม่ยืนเฮี้ยงเนาะโอ้ต้นหนังหนาดีครับเอ้ามีผ้าเข้าไปเบิ้งอยู่ทางในอีกครับ ครับบัดนี้มาเบิ้ง แม่ ท้องอันนี้เป็นท้องแรกเนาะ
ค่ะท้องแรก
อ่าครับท้องแรกเด้อครับเด้อประเภทหัวหลุนแล้วครับบัดนี้ประเภทสวยงามครับหนังหนาซาใหญ่ครับตู้เลิก ได้เลิกได้หนาเด้อครับแม่นี่ได้สีแดงจริงคือครับ สูงอยู่ร้อยสามสิบแปด
ค่ะร้อยสามสิบแปดค่ะ
แม่นี่เปิดราคาไปแล้วนะครับ
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาทปื้อค้นหางครับ
ท้องรับประกันท้องพร้อมค่ะตัวนี้
รับประกันทองกับพ่อใด
พอช็อกโกแลตค่ะ
โอ้พ่อดังพ่อดังครับ ช็อกโกแลต นี่พี่น้อง ช็อกโกแลตครับ อ่าถ้าใบเหมือนที่สามมิถุนายนครับกำหนดคลอดไว้สิบแปดมีนาคมหกครับ สองเดือนกว่าเนาะ
ค่ะสอง
รับประกันทองกันอยู่สองเดือนครึ่งพี่น้องแม่นี่ครับหนาย่นเลิก บามันมาหลายครับแม่นี่ติดบามันหลายครับราคาเจ็ดสิบเอ็ดนี่บ่แม่นราคาเอาเด้อพี่น้องเด้อราคาห้องไว้ถ่ายต่อเอานอนซ้ำ <laughs> เอาให้มันนอนซะเนาะนี่ครับนอนซ้ำครับนี่ ห้องไว้ให้พี่น้องต่อเอาครับเด้อต่อเราส่งให้เลยครับอ่ะ ไปเบิ่งแม่ลูกครับ ครับมาเบิ่งแม่ลูกหัวหลุนครับแม่หัวลุนลุนเป็นงัวลูกแรกตัวนี้เป็นลูกผูครับอายุสามเดือนกว่าๆสี่เข้าสี่เดือนแล้วครับนี่ เป็นลูกบ้านๆครับ นี่แม่เพิ่นนะครับนี่หัวหลุนธรรมชาตินะครับเด้อ สูงกับสิแม่ร้อยสามสิบแปดเนาะ
แต่ว่านี่ค่ะ
ชนสี่สิบไปแล้วพี่น้องมาสามสิบแปดชนสี่สิบเจ้าของเพิ่นว่าสี่สิบนะ อ่านผมก็สิว่าประมาณนี้แหละครับ สามแปดบวกไปหาสี่สิบแล้วพี่น้องเนาะ สี่สิบสี่เอ็ดบ่บ่บ่หนาถึงสี่สิบห้าเนาะ แต่ว่าผมบอกบอกตามไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสามสิบแปดอันแม่นี่หัวหลุนเด้อครับนี่ พูดอ่ะ ตื่นกล่องจักน้อยคุณดีป่ะตัวนี้
คุณดีค่ะคุณดี
ผมแม่แซมแล้วว่าคุณดีดีครับบายจับไปในกระไดนะครับนี่ นี่
มันตื่นกล้องก็เลยไปอยากอันนี้
เปลี่ยนเจ้าของนมมีหนึ่งติงครับแม่นี่มีนมหนึ่งติงบือลึงงามครับลำตัวเงาสีแดงจึงคืนครับ ขึ้นหรอมันบ่เพิ่นว่า
ขึ้นแล้วขึ้นขึ้นค่ะ
ตอนออกมาน่ะ ทับบ่ทัน
ทับพอท่าน
พี่น้องตัวนี้ทับบ่ทันเด้อครับขึ้นแล้วเด้อนี่ครับกะความสูงกะ นี่ล่ะ สูงอยู่ร้อยปักกะสี่สี่สิบนี่แหล้วเนาะ
ร้อยสี่สิบนี่แหละค่ะ
อืมร้อยสี่สิบจากสามสิบแปดหาสี่สิบเอ็ดนั่นนี่ครับบ่น่าสิเกินเนาะ
พอเกิด
บ่น่าสิถึงร้อยสี่สิบห้าดอกพี่น้องนี่ ขอบตาดำขอบหูดำครับเครื่องดำนมมีติ่งหนึ่งครับเล็บดึงดี หัวหลุนนะครับพี่น้องเอาไปทับเลือดร้อยแม่นี่นี่ลูกยืนเฮี้ยงนี่เป็นแสน อันนี้ลูกผูเพิ่นลูกตัวแรกนะครับเด้อ
ค่ะตัวแรกเพื่อนค่ะ
สามสามเดือนสิเข้าสี่เพิ่นว่าสั้นเนาะ
ค่ะ
อ่านี่ครับมันขึ้นที่หนึ่งแล้วว่าสั้นแต่ว่า
คือที่นึงเราเอาบ่ทันค่ะทับบ่ทัน
ทับบ่ท่าน มีนมติ่งหนึ่งเปิดราคาไว้ที่ เท่าไหร่ครับ
เปิดราคาไว้หกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ด
ค่ะหกหมื่นเจ็ดพันกระต่อรองได้คือกัน
หกหมื่นเจ็ดพันราคานี่บ่ได้เอาครับ ราคาห้องไว้จะคุยกันไปต่อกันนะพี่น้องเนาะ ส่งให้ฟรีครับราคานี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแม่นี่ลำโตยาวเลยครับลำโตยาวส่งดีเหลี่ยมดีด้วยครับนี่พวก โอ้ลูกผูด้วยครับลูกผูโอ้ทำไมลูกแม่นี่เนาะ เอาโตต่อไปขันมันสลับให้นี่เป็นตัวแม่เนาะ ถ้ามันสลับให้อะไปทับเอาเด้อพี่น้องเอาเลือดลอยใส่เอาเนาะ นี่ครับ หัวหลุนโอ้พี่น้องหัวหลุนเท่นหัวหลุนครับมือนี้มีสองตัวกำลังมาด้วยครับเด้อหัวหลุนกำลังมาแห้ง นี่ผมประกาศไปไก่ไปจับมันเบิ้งไปจับมันเบิ้งเจ้าของจับได้บ่ จับโชว์เพิ่นเบิ้งแน่ รูปรูปให้ให้เพิ่นเบิ้งแน่รูปหัวรูปหางอ่ะ รูปหัวรูปหางรูปเข้าเพิ่นเบิ้งแน่ เออนั่น เพิ่นถือว่ามัน เออก็รูปได้ได้พี่น้องรูปได้ใบได้
เจ้าเป็นเป็นตาตั้งคักหนึ่งมาหยาอีก
รูปได้ใบได้สุดโตเจ้าของเพิ่นดินี่ <laughs> นะแต่ผมก็
อย่าไปย่ำเขาเด้ออย่าไปย่ำเขาเด้อลูกเด้อ
ทำหนากล้องเนาะ มันก็สิตื่นกล้องตื่น
ตื่นกล่องจังหน่อย
คนไม่ตื่นกิน เอาบอกไว้มีน้องมีติงหนึ่งครับแม่นี่เปิดไว้ที่หกสิบเจ็ด ราคาห้องไว้เมื่อสุดโตครับต่อได้เมื่อสุดโตพี่น้องส่งให้ฟรีเมื่อสุดโตบ่ต้องมีมัดจงมัดจำครับมักอยากได้สั่งเอาเลยก็ส่งให้เลยแหละพี่น้องเอารถส่งหอดหอดบ้านหอดซองเลยครับว่าจะมีทางรถหอดไปน้ำไห้น้ำหน้า ลงน้ำห่วยน้ำหองว่าจะรถไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่งให้เมิดครับนี่โอ้นี่ มื้อนี้เบิ่งกันทำมีแล้วพี่น้องเนาะครับสุดท้ายท้ายสุดก็ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อให้ร่ำรวยๆรอๆสวยๆครับ เงินทองเหลือใส่อ่างถุงโอ้พอนี่ลุกขึ้นแล้วตัวนี่ พ่อโว้ขึ้นแล้วตัวนี่
อาบแดดที่ดอก
หนาคักหนาเนี่ยเด้ออีหัวหลุนตัวนี้ครับ ฟ้อยหางขอดินมับนมชัดเจน เอ้ามื้อนี้มีตะงามๆครับของแม่ซ้ำมักโคมใดตัวใดครับ ทักมาหาข้อมูลบ่ครบบ่จบพี่น้องอยากรู้เพิ่มเติมโทรมาหาแม่แซมนะครับเนาะพอกันชิบหน้าชิบไม้ผมวันนั้นนันทั่วแม่แซมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ